Healthy Living กินดี อยู่ดี สุขภาพดี มีชัย สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงของ The Signal กันนะคะ ซึ่งเราก็จะมาเช็คสัญญาณร่างกายที่เป็นอันตรายที่เราควรไปพบคุณหมอ และในช่วงนี้นะคะ เราจะมาเช็คสัญญาณอาการฉี่บ่อยตอนกลางคืนค่ะ ฉี่บ่อยที่ว่านี่คือมากกว่า สอง ครั้งนะคะ ก็มาดูกันว่ามันเป็นสัญญาณบอกอะไรค่ะ อาการฉี่บ่อยตอนกลางคืนนั้นก็มาจากหลายสาเหตุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดื่มน้ำเยอะเกินไป ดื่มเครื่องดื่มที่กระตุ้นการฉี่ เช่น ชากาแฟ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ น้ำอัดลม รวมไปถึงการกินยาบางชนิดด้วย แต่ถ้าลองลดแล้วยังฉี่บ่อยอยู่เหมือนเดิม ก็คงต้องไปหาหมอให้ตรวจร่างกายสักหน่อยค่ะ เพราะอาการแบบนี้สามารถเป็นสัญญาณของหลายโรคไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคไต และโรคเบาหวานค่ะ แต่ครั้งนี้ก็จะขอโฟกัสไปที่โรคไตก่อนค่ะ เพราะว่าไตมีความเชื่อมโยงกับกระดูกภายในร่างกาย เมื่อไตไม่แข็งแรง แคลเซียมที่ควรจะถูกดูดกลับไปใช้งานในร่างกายก็จะรั่วออกมาทางน้ำปัสสาวะ ถ้าไม่ทำการรักษาก็จะทำให้เป็นโรคกระดูกพรุน เข่าเสื่อม แล้วก็หมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อมทับเส้นประสาทค่ะ จริงๆ แล้วการลุกขึ้นมาฉี่ตอนกลางคืนเป็นเรื่องปกติของผู้สูงอายุนะคะ แต่ก็เกิดกับวัยอื่นได้เหมือนกัน และผลกระทบของการต้องลุกขึ้นมาฉี่บ่อยๆ เลยคือ การขาดการพักผ่อนทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานตอนกลางวันลดลง สมองไม่ปลอดโปร่ง อาจจะประสบอุบัติเหตุในการเดินทางตอนเช้า ถ้าช่วงนี้คุณต้องลุกขึ้นเข้าห้องน้ำถี่กว่าปกติ ก็ปรึกษาคุณหมอหน่อยก็ดีนะคะ เป็นห่วง ในช่วงนี้เวลาของ The Signal ก็ได้หมดลงแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน The Signal คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ